ครับ สวัสดีครับ nathan oman นะครับ ก็เมื่อเช้าก็ได้ดูข่าวที่หนังสือพิมพ์ลงนะครับ ว่านาธานเกาะกระแสพี่เสกโลโซนะครับ จริงๆแล้วก็ขอสัมภาษณ์ตรงนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกระแสของพี่เสกเลย เนื่องจากว่าพี่เสกโลโซเนี่ยเป็นศิลปินที่ท่านชื่นชอบมาก และท่านก็คิดว่าพี่เสกเขาเจ๋งมาก ซึ่งไม่มีใคร ของคนไม่มีคนไทยคนไหนที่ไม่รู้จักพี่เสกไม่รู้จักเพลงของเขา เพราะว่าเพลงของเขา กับชีวิตปัจจุบันของท่านเนี่ยท่านรู้สึกว่าเพลงของเขามีส่วนบทบาทกับชีวิตของท่านมาก แล้วก็อย่างเพลงผู้ชนะเนี่ย ท่าน <coughs> รู้สึกว่า มันได้แรงบันดาลใจจากเพลงนั้นเยอะมาก เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มสตาร์ทการเข้าวงการบันเทิงของนาธานเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งนี่คือศิลปินจริง ๆ ของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ท่านอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วกระแสของท่านเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเกาะกระแสพี่เสกเลย เพราะว่า <laughs> กระแสของท่านนี้ยิ่งกว่าแม่น้ำ โขงอีกหรือว่ายิ่งกว่าแม่น้ำท่วมโลกอีกนะครับ เพราะว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับรางวัลยอดแย่แห่งปี แล้วก็ได้รับฉายาต่างๆเยอะมากมายเลย ฉะนั้นแบบไม่ว่าท่านจะปรากฏที่ไหน หรือว่าท่านจะไปอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ยทุกคนก็ตามหาท่านอยู่แล้ว แล้วก็พูดถึงเรื่องท่านตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอค้านเรื่องนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะมาจับประเด็นว่าท่านจะเกาะกระแสพี่เสกจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นห่วงพี่เสกแล้วก็ติดตามข่าวพี่เสกตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่า อยากให้ผู้ชายคนนี้หายไวๆอ่ะ อยากให้ผู้ชายคนนี้แบบเข้มแข็ง แล้วก็อยากให้ พี่ชายของผมคนนี้เนี่ย สู้ๆกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาออกมาจากสถานบำบัดแล้วนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจเสมอนะครับ อย่าลืมนะครับพี่เสกเพื่อนๆในเรือนจำหรือว่าเพื่อนๆเรือนจำทั่วประเทศเลยเนี่ยเขาเป็นกำลังใจให้พี่เสกอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ไม่มีคนข้างนอก หรืออาจจะมีคนข้างนอกที่เป็นกำลังใจให้พี่อยู่ แต่ว่าอยากจะบอกลึกๆว่าคนลับๆที่อยู่ข้างในเนี่ยที่ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย เขาก็เป็นกำลังใจให้พี่เสมอเหมือนกันนะครับ ยังไงก็พี่เสกสู้ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ